สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปาย มื้อนี้อยู่ป่ากระเทียมอีกแล้ว เบิ่งป่ากระเทียมดูจ้ะอู้ยสุดลูกหูลูกตา กว้าง ใหญ่ ป่าใหญ่อีหลีใหญ่คัก เก็บกระเทียมกันจ้ะ มาเก็บกระเทียมนำกันเด้อ พุ่นจ้ะน้องเก็บอยู่หม่องพุ่น มื้อนี้มาสองคน น้องตัดอยู่หม่องพุ่นเอาอีหยังหงายหลัง ไม่ว่าซั่นว่า กิ่งไม้ ตัดอยู่หม่องพุ่น ป่าบักใหญ่ เฮาสิเก็บหม่องนี้โอ้ยเหยียบแล้ว หม่องใดมันก็งามเบิดแหละจ้ะตอนนี้ณเวลานี้ งามเบิด มีแต่ก่อใหญ่ๆ จ้ะ เก็บบ่หลายดอกจ้ามื้อนี้ เก็บเอาไว้ กิน เฮาเข้าอาทิตย์ละเทื่อเท่านั้นล่ะ เก็บไว้กินอาทิตย์หนึ่ง ก็เข้ามาเทื่อหนึ่ง เข้าอาทิตย์ละเทื่อ งามงามพี่น้อง งามหลาย จ้ะ มีแต่ต้นอวบอวบ มีแต่กอใหญ่ๆ กอใหญ่ๆทั้งนั้นเลย เก็บบ่หลายดอก แต่เอาถุงใหญ่ เนี่ย อวบอวบ พี่น้อง นี่กอบักใหญ่ ตัดเอามีดจ้วงลงไป เนี่ย จัดทั้งก่อเลย อันนี้สองต้น สองสามต้น มันง่ายไหมคะ
ต้นมันอวบ
อันนี้กอเด้อเนี่ยกอบักไง เนี่ยรวบเป็นกอเลย รวบเป็นกอเนี่ยมีดจ้วงลงไป ปาดไปโลด เนี่ย กอหนึ่งกอหนึ่งกอบักไง กอหนึ่ง เอากอนี้อีก รวบทั้งกอ เขาปาดตามอันนี้เขาปาดตามห้าสิได้ลำต้นมันนั่ง อย่าสามกอโอ้ย เอากอได้อีกกอนี่เนาะ
เนี่ยกอตรงหน้าเนี่ย
เออกอตรงหน้านี่ละไม่ต้องไปไกลหรอก เนี่ยขาวขาว
มีแต่กอใหญ่ๆนี่กอนี้ก็ใหญ่นะ
อีกกอหนึ่ง ดอกก็กำลังออก
เดือนหน้า
เดือนหน้าได้กินดอก ดอกกำลังออก เนี่ยกอหนึ่งกอหนึ่งก็หลายเนี่ย กอมันใหญ่ วางไว้ก่อน เอากอนี้กอนี้ นี่แต่งามๆ เอากอได้ดีวะ
โอ้ได้ทุกกอ
มันได้ทุกกอเลยมันก็อดเลือกบ่ได้
ใหญ่ทุกกอ
ใหญ่ทุกกอ สอบใหญ่ๆ สอบใบใหญ่ว่าสอบใบน้อย โอ้
ไม่ต้องไปไหนละอยู่แถวนี้
ก็ต้องไปใส่ไก่อยู่นี่แหละวะเจ๊ แค่อันกระจุ่มเดียวก็ได้เต็มถุงแล้ว
อ้อมตัวนี่แหละ
จับรวบเป็นกอเลย มีดจ้วงลงไปข้างใน ผู้ลังคนตัดเอาแต่ใบ
เขาไม่ชอบกินก้านก้านมันแข็งไง
เออใครมากินก้านเนาะ มากินก้าน กินก้านกินใบ มันหวานเด้ มันหวาน เอากอนี่เอากอนี่
สองกอสามกอเนี่ยใหญ่หมด
เนี่ยสองกอเนี่ย
ยาวไปถึงนู่นอ่ะ
ยายเบิ้งเด้อ ค่ะ เนี่ย สอบเงี้ยๆแบบนี้ไหม พี่ว่ามันหวานดี
มันก็หวาน
พี่ว่า
ต้มเมื่อเช้าหนูก็กินหมดเรียบร้อยแล้ว
หมดแล้วใช่ไหม
หมดแล้ว
เมื่อเช้านี้ก็ลวกจิ้มกับน้ำพริกกะปิพี่น้องเอ้ย
ต้มใหม่
เนี่ย เอาอีกสักสองกอก็พอแล้ววะ
นี่นี่นี่มาข้างหน้านี่กอใหญ่นี่นี่นี่ ตรงมาเลยเนี่ย
เนี่ยมันวะ
แม่น
ใบบางไง
ยังวะ น่ะก้อนนั่นก็ใหญ่ใหญ่ทั้งก้อนใหญ่ทั้งใบ
จ้ะ
น่ะตรงหน้าเลยเนี่ยเนี่ยนั่นละ
โอ้แมน แล้วกันเอาตรงนี้กันไล่ทางกัน มันใหญ่เนาะ
ขวามือก็ใหญ่นะอีกกอหนึ่ง
เนี่ย
ใช่
นี่ก็ใหญ่ๆอันนี้กอใหญ่
กอใหญ่ใบใหญ่นั่น
ขาวจั่ว
ขวามือก็แม่น
จ้ะ
นั่นล่ะ
เนี่ย
นั่นล่ะ
โอ้ ใบใหญ่ๆ อวบๆ ไปติ
ยังวะ
ลวกเป็นกอเลย มีดจ้วงลงไป มาผักหน้านี่ มันอ่อน แล้วดินมันก็บ่หลาย เออ
ถ้าฝนตกดินมันขึ้น
ถ้าฝนตกอะ
ดินมันขึ้น
ตอนนี้ก็นะ
กระเด็นขึ้นไป เอ๊ะ แต่มันน้ำค้างเหรอ ทำไมมันชื้นจัง
มันมีน้ำค้าง พอแล้วพี่น้องจ๋า เก็บแป๊บเดียว มาเบิ่งในถุงเถอะ มาเบิ่งในถุงเนี่ย เก็บแป๊บเดียว ได้บักหลายจ้ะ หิ้วหลังแอะหลังแอะออกจากป่า
ดอกร่วง ดอกร่วง ดอกอย่างยาวเลยนะ
ไหน
นั่น
บ่เห็น ตาเก้อ บ่ต้อง ซ่างมันเถอะ ใส่ถุงก่อน
อีกสองสามกอนั่นก็ใหญ่อยู่เลย
พอแล้วจ้า <laughs> เบิ่งแน่ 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 เพีย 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 มันหลายแล้ว จักจะเอาไปสู่ผู้ใดกิน ว่าสิบ่
มีแต่เฮานี่ล่ะ
ว่าสิบ่ไป เก็บกินเองเด้เนี่ย รอบนี้เก็บกินเองเด้ เห็นดอกหล่น
ก็นั่นแหละ ก็ยังว่าดอกหล่นมันอย่างยาว พูดอีก มันกระเด็น
ไปพี่น้อง พอส่ำนี้ล่ะ กลับบ้าน ไปจ้า กลับบ้าน